กองกำลังว้าเขายังอยู่ที่เดิมยังไม่มีการถอยร่นหรือว่าขยับออกไปจากจุดที่เป็นจุดเกิดเหตุเลยใช่ไหมคะ
เอ่อเท่าที่ผมลงพื้นที่มาเมื่อก่อนช่วงปีใหม่ก็สถานการณ์ยังปกติอยู่นะครับชาวบ้านก็ใช้ชีวิตตามปกติกองทัพทั้งสองประเทศก็มีกระบวนการติดต่อสื่อสารพัฒนาความสัมพันธ์กันเป็นปกติอยู่แต่ว่าก็มี มีข่าวมาเหมือนกันว่ากำลังพลจากว้าบางส่วนที่เพิ่งฝึกทหารเสร็จที่ปางซางเนี่ยถูกเติมเข้ามาที่ ที่รัฐฉานใต้หรือเขตว้าใต้มากขึ้นนะครับเราก็ต้องเช็คว่า จะเติมเข้ามาในจุดที่เป็นกรณีพิพาทกับทางประเทศไทยหรือเปล่าแล้วสถานการณ์จริงๆแล้วในรัฐฉานใต้ก็มีการที่ทหารไทยใหญ่ของเจ้ายอดศึก อาร์ ซี เอส เอส เนี่ยปะทะกับทหารไทยใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งซึ่งมีสายสัมพันธ์กับว้าคือ เอส เอส พี พี นะครับแล้วรวมถึงมี ยู ดับเบิลยู เอส เอส เอ ของว้าเนี่ยเข้ามาหนุนไทยใหญ่ฝ่ายเหนือด้วยก็ก็ปะทะกันแต่ว่าทางไทยใหญ่เหนือแล้วก็ที่เป็นแนวร่วมกับทางว้าเนี่ยเสียกำลังพลไปเยอะนะครับก็ก็มีข่าวเหมือนกันว่าว้าก็เอากำลังพลมาเพิ่มในเขตของว้าใต้มากขึ้นหรือว่าในในเรื่องข่าวทางลับที่ว่า ดอยยอดดอยบางดอยซึ่งมีฐานทหารไทยแถวแถวปางมะผ้ากับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเราเราพบโดรนนะครับของของว้าเนี่ยบินขึ้นมานะครับตรวจการอาจจะเลียบชายแดนหรือล้ำเข้ามานะครับแล้วก็มีข่าวว่ามี มีเจ้าหน้าที่จีนบางส่วนเนี่ยนะครับจากทางคณะผู้ปกครองที่ปางซางลงมาตรวจเยี่ยมเขตทหารหนึ่งเจ็ดหนึ่งของทางว้าใต้ด้วยซึ่งอยู่ไม่ไกลจากชายแดนไทยนะอันนี้ก็เพื่อเป็นสถานการณ์ที่เราเองก็ต้องประมาทไม่ได้เหมือนกันว่าถ้าเราจะเจรจากับว้าเนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่า ปล่อยช่วงเวลาให้มันยาวเกินไปให้ว้าเติมกำลังสร้างความเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับงั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันยาวไปเวลาเราปฏิบัติการจะสู้จริงๆถ้ากำลัง
อ่าขอขัดจังหวะครับ ในคลิปนี้นะในเทปนี้ ผมรู้สึกว่าอาจารย์ดุลภาคเนี่ยท่านท่านพูดจนสับสนนะครับ ท่านนำเสนอจนผมคิดว่านะครับ คนไทยจะสับสนนะ ท่านพูดถึงการเติมกำลังทหาร การเติมกำลังทหารของว้าแดง ลงมาที่ การเติมทหารของว้าเหนือ ท่านพูดถึงว้าว้าเหนือเติมกำลังลงมาที่ว้าใต้ เสริมชายแดนไทยพม่า ประมาณนี้ชายแดนไทยพม่าอยู่ตรงนี้เส้นดำๆนี้เนื่องจากสถานการณ์ของ ของ ในรัฐฉานเองตอนนี้ สถานการณ์ในรัฐฉานรัฐฉานเองเนี่ยนะครับมันมีการสู้รบกันระหว่างไทยใหญ่ไทยใหญ่แท้ไทยใหญ่เจ้ายอดศึกสู้กับไทยใหญ่แดง เอ่อไทยใหญ่ที่ที่ไปสวามิภักดิ์กับเอ่อรัฐเอ่อกับว้าแดง ไทยใหญ่กลุ่มหนึ่งที่ไปสวามิภักดิ์กับว้าแดงเขาต้องการที่ที่เอ่อกลุ่มไทยใหญ่กลุ่มนี้เขาต้องการที่จะยึดครองเมืองลอยก่อ ดอยลอยก่อลอยก่อเนี่ยมันจะเป็นเอ่อมันจะเป็นพื้นที่ของไทยใหญ่นั่นแหละ ทีนี้ว้าแดงดันหลังให้ไทยใหญ่กลุ่มนี้เข้ามายึดครองพื้นที่ตรงนี้ นึกออกไหมครับเป็นสงครามตัวแทนนะครับ เออเป็นสงครามตัวแทนนะครับ ผมเคยบอกแล้วว่า จีนเนี่ยเขาจ้างกองกำลังว้าแดง จีนเขาจ้างกองกำลังว้าแดงนะครับ ให้เข้ามา security พื้นที่ผลประโยชน์ พื้นที่ผลประโยชน์ที่จีนไปลงทุนไว้ เเขาจ้างเหมาไป เเขาจ้างเหมาไป หนึ่งหมื่นสี่พัน คน หนึ่งหมื่นสี่พัน นายครับ เอาเข้าไปไหนครับ เขาเอาเข้าไปคุ้มครองผลประโยชน์ของคนจีน ที่คนจีนไปลงทุนไว้ในพม่า อันนี้เป็นระบบการลงทุนของประเทศจีน นะจากคุนหมิงเข้ามาชายแดน ชายแดนพม่าแล้วก็ทะลุมาอ่าวเบงกอ เป็นสถานีส่งแก๊สส่งก๊าซส่งน้ำมัน เป็นสถานี ปั๊มสูบปั๊มจ่ายส่งไปส่งไปเป็นเขตผลประโยชน์ของประเทศจีน พรรคคอมมิวนิสต์จีนส่งทหารเข้ามาประมาณสี่กองพัน สี่กองพันเอามาเป็น leader เอามาเป็นผู้นำกระจายกำลังอยู่ station ต่างๆ ประมาณ สิบสาม สิบสี่ station รวมมาถึงท่าเรือที่เมืองเจาะพิวเจาะพิวนะครับนะ เออเขาก็มาเนี่ย เขาก็มาดูแลความปลอดภัยของเขาในสถานีต่างๆแต่กำลังของจีนไม่พอจีนจึงจ้าง เออจีนจึงว่าจ้างกองกำลังของ เอ่อของว้าแดงเอามาร่วมทำงานเป็นหน่วยลาดตระเวน นะครับไอ้ตรงนี้นะครับนะอืม เอ่อตรงนี้ก็นี่คือเหตุผลของจีนจีนก็เอาเอากำลังของว้าแดง พอเอากำลังของว้าแดงมาครับ เอากำลังของฝ่ายว้าแดงมาเนาะแล้วทีเนี้ยว้าแดงว้าเหนือเนี่ย เอากำลังจากว้าเหนือทางนี้นะครับว้าที่มีประสบการณ์การรบมีประสบมีประสบการณ์ภาคสนาม เอ่อหนึ่งหมื่นสี่พันคนถอนออกจากชายแดนจีน เอาลงมาอยู่ในเขตเศรษฐกิจของเอ่อของประเทศจีนในพม่า กำลังของว้าตรงนี้ก็เลยขาดไป กำลังของว้าตรงนี้ก็ขาดไป ว้าก็เลยเรียกระดมเอ่อว้าเลยเรียกระดมว่า เออเอ้าคนคนว้าที่มาอยู่ในเขตประเทศลาวก็ดีหรืออยู่ในเขตอื่นๆก็ดีให้กลับเข้ามารายงานตัวที่ว้าเหนือ เออได้มาประมาณ สี่พัน คน เอ่อได้กำลังมาเพิ่มประมาณ สี่พัน คน อ่าเสร็จแล้วเขาก็ฝึกทบทวนวิชาทหารทั้งหมด พอฝึกทบทวนทหารทั้งหมด เขาโยก สี่พัน คนเนี่ยเออ สี่พัน คนเขาก็เอามาเติมในว้าเหนือครับ เออ สี่พัน คนเอามาเติมในว้าเหนือและมีกำลังบางส่วนที่อยู่ว้าใต้อยู่แล้วก็ให้อยู่ต่อไป ทีนี้ในสถานการณ์จริงณเวลานี้ เอ่อณเวลานี้นะครับสถานการณ์จริงเวลานี้ มันเกิดปัญหานี้ขึ้นมาครับ มันเกิดปัญหาเวลานี้อันนี้คือรัฐฉานทั้งหมด เกิดรัฐฉานทั้งหมด ในพื้นที่รัฐฉานเองเนี่ยนะครับในพื้นที่ของรัฐฉานเองเนี่ย เอ่อมันเป็นพื้นที่ของไทยใหญ่เนาะ มันมีไทยใหญ่บางกลุ่มที่ไปสยบยอมกับปางคำ กับปางซาง เอ่อคือไปเข้าพวกกับเอ่อเป้าหยดเสียง ไปเป็นพวกกับเจ้าหยดเสียงนะครับนะเอ่อพอมาเข้ากับปางซางเนี่ย ปางซางเขาไม่เอากำลังทหารของว้ามายึดเอ่อเมืองลอยก่อ เขาไม่ต้องการจุด ชนวนเหตุทั้งหมด แต่เขาใช้กลยุทธ์ ศัตรูของศัตรูคือมิตร เขาก็เลยเอาเอา ผมจำชื่อรหัสหน่วยไม่ได้นะครับเขาก็เลยเอาไทยใหญ่กลุ่มกลุ่มเนี้ยที่เข้ากับเข้ากับเป้าหยดเสียงเนี่ย เขาก็สนับสนุนให้ไทยใหญ่กลุ่มเนี้ยเข้ามายึดเมืองลอยก่อ เออเข้ามายึดเมืองลอยก่อเหมือนกับทำสงครามสามประสานนะครับ ส่วนของพม่าเออส่วนของพม่ากองทัพพม่าก็ตีขึ้นมา วางกำลังขึ้นมา เออเพื่อจะมาตีสอดกันตรงนี้ ให้มาให้มาประจบกันเออแล้วก็ไทยใหญ่ไทยใหญ่ไทยใหญ่กบฏแล้วกัน เออไทยใหญ่ที่เป็นกบฏต่อรัฐฉานเนี่ยก็จะยึดลอยก่อให้ได้ โดยการร่วมมือจากพม่าส่วน ว้าเป็นกำลังเสริม เออทหารว้าเนี่ยประมาณ สามสี่ พันคนเนี่ยเอ่อที่ชำนาญการรบเนี่ยก็เอาเข้ามาหนุนหลังครับเอาเข้ามาเข้ามาหนุนหลัง ทำไมเขาต้องมาลบที่ลอยก่อเขาป้องกันการรวมตัวกันของ เอ่อสภากอบกู้แห่งรัฐฉานนะครับ เอ่อเขามีนโยบายที่จะขจัดรัฐฉานออก ผมก็จะโต้แย้งอาจารย์ดุลภาคเพราะอาจารย์ดุลภาคท่านท่านนำเสนอมาแล้วเนี่ยมันงงคนมาสับสนว่าเอ๊ะตกลงว่าว้าเหนือส่งกำลังลงมาเนี่ยจะมาลบกับไทยเหรอ เออซึ่งท่านก็ไม่ได้ฟันธงว่ามาลบกับไทย แต่ท่านต้องตั้งข้อสังเกตว่าน่าเป็นห่วง เกรงว่าเสร็จศึกดอยอ่าลอยก่อแล้วเสร็จสงครามดอยลอยก่อแล้วว้าจะไม่กลับขึ้น เออยังไงว้าก็กลับครับว้าเหนือกับว้าใต้เนี่ยเขาแบ่งการปกครองกันแล้ว ว้าเหนือกับว้าใต้เนี่ย ว้าเหนือเนี่ยห้าห้าตระกูลห้าแต้ในว้าเหนือเขาเขาแบ่งเป็นเมืองเป็นเมืองแล้วนะครับ เออเขาแบ่งผลประโยชน์กันจบแล้วแต่ว้าใต้เนี่ยเวยเซียกังเนี่ยเขามีอยู่สองตระกูล เออเขามีอยู่สองตระกูลสองตระกูลน่ะเขาเคลียร์กันแล้ว ตระกูลแรกเนี่ยเออเข้าร่วมกับเอ่อพวกมูเซอร์ เอ่อพวก บี จี เอฟ เอ่อตระกูลแรกนะครับมีสายสัมพันธ์กับ บี จี เอฟ อยู่ด้วยกันอีกตระกูลหนึ่งสายตรงของเวยเชียกังสายตรงของเวยเชียกังเขาขอโซนจังหวัดท่าขี้เหล็กบอกเลยเขาขอมีอำนาจเหนือทางฝั่งท่าขี้เหล็ก เอ่อส่วนของมูเซอร์ก็อยู่ในโซนของมูเซอร์ ถ้าอยู่ในโซนของมูเซอร์มันก็จะมาติดชายแดนเรา อืมไอ้กลุ่มนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับ ไอ้กลุ่มนี้ไม่มีนโยบายปะทะกับไทยครับ อ่าทั้งสองกลุ่มเลยสองตระกูลเนี่ย แม้กระทั่งไอ้เวยเชียกังก็ไม่มีปัญเอ่อไม่มีนโยบายที่จะมาโจมตีประเทศไทย มันเห็นประเทศไทยเป็นตลาดการค้า เออมันเห็นประเทศไทยเป็นโอกาสเป็นฐานที่ตั้งเออเป็นเป็นอะไรที่เป็นแหล่งฟอกเงิน เออเป็นแหล่งฟอกเงิน